โอเคนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้ครับผมก็จะมาทำคลิป อ่าคุณผู้ชมจำรถคุณปู่ที่เป็นที่มันเป็นเครื่องดูดอ่ะเออนี่เห็นไหมที่มีลักษณะเหมือนตัวดูดฟางอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ นี่ครับอ่าเดี๋ยวคันคันนี้ก็เอาไปเก็บไว้เลยนะครับผมเพราะว่า เออมันรู้สึกว่ามันจะใช้ในลักษณะเดียวกันนะครับ คือผมรู้แล้วครับท่านผู้ชมว่ามันทำยังไงครับ เหมือนแบบ เซตผมบังภูเขาไงไม่รู้อ่ะคือมันให้กด โอ ครับท่านผู้ชมมันมันไม่ให้กดเลขศูนย์ครับผมก็นึกว่าเลขศูนย์ไว้บีบแต่ไอ้บ้าเอ้ย เอาเชี่ยค้างอีกโอ้ยเบื่อมันให้กดเลขศูนย์ครับเนี่ยเรากด เอฟ หนึ่ง ขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมมันให้กดเลขศูนย์ครับมันไม่ให้กดเลขเอ้ยมันให้กดตรง โอ ไม่ให้ เลขศูนย์มันก็บีบแต่ปกติใช่ไหม เนี่ยที่เราจะทำนี่ก็คือเอาปล่องไอ้ตัวนี้ขึ้นถ้าเราไม่เอาปล่องขึ้นมันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะทุกยงครับอ่าเห็นไหม ก็ว่า สตาร์ทเครื่องให้ดูเนี่ยเห็นไหมมันก็บอกให้เอาปล่องขึ้นเอาปล่องขึ้นเรากดตัว โอ ครับนี่ครับโอ้โห ไม่โง่อยู่ตั้งนาน อ่ะ หมุนแล้วครับ อ่ะแล้วหมุนแล้วยังไงยังไงต่อทีนี้ แล้วมันจะดูดยังไงทีนี้ เอา มันไม่มันวางพังลงได้แค่นี้นะ มันวางลงสุดแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ มันวางลงสุดแล้วนะแล้วยังไงต่อวะเนี่ย อันนี้แล้วมันเอาไว้เก็บกับอะไรอ่ะ อ๋อไว้เก็บกับรถไอ้ที่มันเป็นกองใช่หรือเปล่า ที่มันกองสูงใช่ไหม อันนี้มันต่ำเกินอ่ะน่าจะเก็บไม่ได้วะ คืออันนี้มันเก็บไม่ได้มันต่ำเกินใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยผมผมไม่แน่ใจนะพี่ผม ปิดก่อนเด้อ เห็นไหมพอเอาปล่องขึ้นเราก็วิ่งได้ฉลุยเลยครับทีนี้ โอ้โหมันโง่อยู่ตั้งนาน เอาไหนเราหมุนตัวนี้ด้วย ไม่ได้เหรอทำไมมันเก็บไม่ได้มันไว้เก็บกับอะไรอ่ะ หรือว่ามันต้องเอารถที่ เออเขาเรียกว่าอู้ จะแล้วมันไว้เก็บกับอะไรอ่ะเอาแล้ววนลูปเดิมแล้วกู มันไว้เก็บกับอะไรอ่ะท่านผู้ชม ฮะผมงงมากนะเนี่ย โอ้ my god เออ มันไม่เก็บกับอะไรวะ <laughs> บ้า ไม่เก็บกับอะไรอ่ะไอ้ ไปเก็บกับอะไรอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยมันก็มีฟางเนี่ยฟางก็เก็บได้ต้นข้าวต้นหญ้าต้นพืช อะไรก็เก็บได้หมดนะแต่ทำไมมันถึงเก็บไปดื้อมันถึงเก็บไปดื้ออ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อันนี้ปากมันอยู่ไหนวะเอาแล้วปากปากมันอยู่หมดไหนวะเนี่ย หมดนี่เหรอ อ๋อนี่ไงอันนี้คือ อันนี้คือตัวบัวตัวม้วนเหมือนตัวเกี่ยวข้าวเลย อันนี้ก็เป็นอะไรแปลกๆก็ไม่รู้นะแปลกไม่แปลกที่ผ่านเลย ไอ้ก็ผมก็นึกว่าตัวเก็บฟางนี่มันก็ขึ้นรูปฟางอยู่นะหรือมันต้องเป็นก้อนที่สูงๆวะ มันต้องใช้รถไอ้ตัวกวาดก่อนวะท่านผู้ชม อ๋อ ไหนวะที่มันไว้สำหรับกวาด กวาดแล้วให้มันมารวมตัวกันอะอันไหนวะท่านผู้ชมอ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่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 อันนี้ อ่าเดี๋ยวเราลองซื้อตัวนี้มาดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราเอารถไถไปดู มันต้องเอาใช้ตัวนี้ป่ะมันถึงจะเก็บได้ เออแล้วผมจะใช้รถไถตัวไหนอ่ะ อืมตัวไหนก็ได้มะ รถไถตัวไหนอ่ะเอาจอห์นเดียร์มา ผมก็ได้ที่จะชอบนะท่านผู้ชมจอห์นเดียร์เนี่ย มามามา ช่วยแต่จอห์นเดียร์คันนี้เสียงไม่ค่อยลั่นนะครับ จอห์นเดียร์ไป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  อ่าเดี๋ยวลองดูนะลองดูนะ มา ลองดูนะผู้ชมนะครับ เออมันต้องทำให้มันเป็นกองก่อนหรือเปล่าวะ เออไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ชวบเอาเฮ้ยมึงเป็นกองจริงปะเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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  มันเป็นกองยังไงวะเนี่ยเฮ้ย มันทำไมมันเละอย่างเงี้ยนะ เอาเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ครับผมว่าไม่น่าใช่ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่น่าใช่ครับผม เดี๋ยวนะ เอาทำไมมันไม่เป็นกองอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หรออันนี้น่าจะเป็นการตีมันเละมากกว่านะ <laughs> ตีให้เละแล้วก็ อัดฟางใช่ป่ะแล้วอันไหนที่มันทำเป็นกองอ่ะ โอ้โหปวดหัวชิบหายเลยอันไหนที่มันทำเป็นกองอ่ะ อ๋อนี่เหรอ เอออันนี้อันนี้มึงบ้าหรือเปล่า อันนี้อันนี้ดิเอออันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เคยเคยเห็นเอ่อชาติเจริญทรัพย์รีวิวนะครับท่านผู้ชม ครับของจริงอ่ะของจริงครับมา อันนี้มันต้องเป็นอันนี้เนาะโอ้โห นี่เรามาดูอะไรกันครับเนี่ยไม่ไม่ผมดู เพื่อที่จะทดสอบว่าไอ้เครื่องนั้นมันดูดยังไงมันเก็บยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราผมต่อนี้ไปก่อนอันนี้เป็นที่เก็บให้มันกองรวมกันเนาะนี่ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนั้นเป็นเป็นที่ตีมันกระจาย เออนี่นี่นี่เหมือนที่ ชาติเจริญทรัพย์รีวิวเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เอาละ เมื่อไปท่อแล้วมันมันมี แล้วทำไมท่อเหลืองๆนะมันมันไม่เข้าวะเนี่ย โอเคนี่เลยมา เดี๋ยวหมุนให้ดูครับ ว้าวนี่เห็นไหม แม่เหมือนที่เขารีวิวลอยนี่เลย เอามันจะกวาดไปไหนอะมึงจะมึงจะกวาดไปไหนอะเฮ้ย มันกวาดไปไหนอะเอา อ๋อมันต้องวางกดตัว วี วางลงก่อนนะครับ แล้วไง แล้วไงอ่ะ อ๋อก็คือไอ้ที่เราทำให้มันแตกเมื่อกี้อ่ะก็คือใช้เครื่องนี้มันจะทำให้กองกองรวมกัน โอ้สรุปมันก็คือมันก็อันนี้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะมัน มันจะกองรวมกันใช่ไหม มันจะกองรวมกันใช่ป่ะ ไอ้ที่ไอ้ที่เราทำแตกเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นอ่ะ ก็คือ ทำแตกเสร็จปุ๊บก็เอาตัวนี้ไปทำให้มันกองโอ้มีที่กันด้วยนะครับ เนี่ยเอาโอ้เป็นตะกวาดนะครับ โอ้ยหามเอ้ย เราจะได้ดูไหมเนี่ยรถคันนี้มันทำงานยังไงวะท่านผู้ชม มันทำงานยังไงวะผมก็นึกว่าเป็นรถดูดฟางนะครับ อ้าวก็ใช่ใช่แหละมันเป็นรถดูดฟางแต่ว่าอันนี้คือผมเอาลงสุดแล้วมันได้แค่นี้เองอ่ะ มันเป็นสปริงเหรอ เนี่ยมัน อันนี้คือผมมาลงสุดแล้วนะมันได้แค่นี้จริงนะเนี่ย แล้วมึงจะ ยังไงวะเนี่ยฮะ แล้วมันยังไงวะท่านผู้ชมมันยังไงเนี่ยฮะ มันอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยอะไรของมึงเดี๋ยวเดี๋ยวซูมซูมสักหน่อยดิมันอะไรของมันวะเนี่ยฮะ โอ้แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันทำงานยังไงเนี่ย เอาหมุนหมุนหมุนเอาเร่งเครื่องนะครับดูสายพานวิ่งนะครับ ดูดิ ดูดิเออมันก็มันมาไม่ถึงอ่ะเนี่ยมันลงไม่ถึงอ่ะมันก็เลยเก็บไม่ได้ แล้วมันก็ทำงานอะไรไม่ได้เลยมึง โอ้ สรุปก็คือ เดี๋ยวผมรู้ว่ามันทำงานยังไงเดี๋ยวผมเอามาแล้วกันนะ อ๋อมันจะมี ตัว เขาเรียกว่าอะไรครับมันจะมีตัวปากอีกสองปากท่านผู้ชมอ่า จะมีตัวปากนะอีกสองปากที่เรายังไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับทุกคนครับมันอยู่ตรงไหนวะ ลืมชิบหายเลย มันอยู่โหมดไหนอะลืมป่ะ อ่าโหมดนี้อ่าไม่ใช่อ่ามั่วกูมั่วอ่ามั่วอย่างเดียวเอา อ่านี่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 โหมดนี้โหมดนี้โหมดนี้ มันเหลืออีกสองปากนะท่านผู้ชมครับมัน มันมันอะไรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราไหนๆก็เราก็มาแล้วเอาเอารถคันนี้ลองดูดดูดิมันจะดูดได้เปล่าเนี่ยลองดูดิ หรือว่ามันไม่สำหรับไป ไปพันเอาข้าวอะ หรือว่ามันไปพันเอาข้าวอะท่านผู้ชม อันนี้อ่ะ โอ้นี่มันลงถึงพื้นเลยเนี่ย แล้วไงต่อวะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้หรอเอาหรือว่าไปพันกับหญ้าอย่างเดียววะ อันนี้ก็ไม่ได้วะ หรือว่ามันไปไปพันกับข้าววะอะไรเดี๋ยวผมไปพันกับข้าวดูดิ หรือว่าไปพันกับข้าวหรือไว้พันกับหญ้าหรือเราเราต้องตัดหญ้าก่อนใช่ปะ มันไม่พันกับหญ้าหรือเปล่าท่านผู้ชม ฮะ อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ เอาเฮ้ยทำไมมันถอยไม่ได้เนี่ยเฮ้ย มันมึนอะไรของมันเนี่ยอะ ถอยดิเจ๊เออ เออช่างแม่งเถอะ มันถอยไม่ได้ท่านผู้ชมช่างมันเถอะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่พันกับข้าวใช่ปะ ไหนดูดิมึงอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ยแม่งมึนกันหมดแล้วนะ โอ้ชิแปลงนี้แม่งเท่าไหร่วะเนี่ยเก้าแสน เงินผมหมดแล้วมั้งเนี่ย เงินเหลืออีกเก้าล้านเองเนี่ย ไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้ท่านผู้ชมไม่ได้โอ้ มันไม่ได้อะท่านผู้ชม โอเคครับผมสำหรับ part นี้ครับ มันไม่ได้เราไม่ผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนะผมก็ผมก็จะปิด part ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะไป เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมันยังทำไม่ได้เลยแม่งเอาปล่องนี้ขึ้นแล้วยังยังไม่รู้ว่าเก็บเกี่ยวยังไงครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมรู้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าคนดูรู้คนคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะไปเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับแม่งมึนงงไปหมดแล้วเนี่ยเออเออเออ